ฮัลโหล สวัสดีเจ้า บ้านครอบครัวตุกกลมนะเจ้า วันนี้อยากกินตำมะม่วงขนาดเลยเจ้า ซื้อมาได้หลายวันแล้วเจ้า มะม่วงจะพอจะสุกแล้วเจ้า มาเก็บหญ้าตดหมานะเจ้า บ้านไผเรียกชื่ออะหยัง คอมเมนต์ได้นะเจ้า มาเก็บเจ้า เอาไว้กินกับกะตำมะม่วงของเฮานะเจ้า ค่อยๆเก็บกำยอดกำยอดนะเจ้า แต่กลิ่นค่อนข้างรุนแรงเลยนะเจ้า ลองเก็บไปกินดูเจ้า ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเจ้า พอประมาณนะเจ้าที่เฮากินเนาะ เผ็ดนักบ่ได้ค่ะ ช่วงนี้เจ็บต๊อง ตำให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จแล้วนำมะม่วงมาสับเจ้า สับตอนน้อยๆนะเจ้า สับไปเรื่อยๆเจ้า แก่นก็ใหญ่อยู่เจ้า แก่นนี้ซื้อมาซาวบาทเจ้า เกือบจะสุกแล้วนะเจ้า ฝานไปเรื่อยๆเจ้า เส้นออกฝอยพ่อง ใหญ่พ่องนะเจ้า ลำดีเจ้า สับไปเรื่อยๆเจ้า เนื้อมันนักเนื้อแก่นนี้นะ ตำได้จานใหญ่ขนาดเลยเจ้า ยังแบ่งให้เพื่อนบ้านไปกินเลยเจ้า สับไปเรื่อยๆเจ้า โคกบ่ค่อยดีแล้วนะเนอะเจ้า เดี๋ยวค่อยหาสตังค์มาซื้อใหม่นะเจ้า ใจไปก่อนช่วงนี้ประหยัดได้ประหยัดเจ้า สับไปเรื่อยๆเจ้า ใกล้ถึงแก่นมันละ เนื้อนักขนาดเจ้า เม็ดลีบขนาดเน้อ โอ้ รสชาติแบบเปรี้ยวตะใดเจ้า กำปอเจ้า รสชาติกำปอนะเจ้า เติม ป่าป่นลงไปนะเจ้าที่เราซื้อมานะเจ้า ป่าป่นลงไปจัดหอมนะ ใส่น้ำปลา มาเจ้าใส่น้ำปลาร้าลงไปเจ้า สองทัพพีนะเจ้า น้ำปลาร้านี่เราต้มคนเดียวเน้อ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งที่เราซื้อมานะเจ้า ลงไป น้ำตาลมะพร้าวนะเจ้า ใส่ลงไปเจ้า หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะเจ้า ค่อยๆโกนนะเจ้า ตำนะเจ้า โคกมันสั่นนะเจ้าเนาะ ขาตั้งมันบ่ค่อยดีแล้วเจ้า ตำไปเรื่อยๆเจ้า น่ากินก็เจ้า เดี๋ยวจะใส่หอม หอมแดงตัวเน้อ บ้านไข่ใส่หรือบ่ใส่อย่างใดคอมเมนต์ได้เน้อ เนี่ยเจ้า ใส่ลำดีนะเจ้า เข้ากันดีเจ้า กับตำมะม่วงนี่นะ บางที่ก็บ่หันใส่เน้อ ถ้าเราไปสั่งซื้อเขานะ เจ้า คนเข้าไปเรื่อยๆเจ้า แล้วลองจิ้มดูเจ้าว่าขาดหยังพ้องเนาะ จับพอดีเจ้า เหมาะเจ้า เสร็จแล้วเกียมตักใส่จานได้เลยเจ้า วันนี้ใจจานนะเจ้า บ่ได้ใจถาดเจ้า มะม่วงแก่นเดียวนะเจ้า กินกันสามคนเจ้า ลำขนาดเจ้า โคกใหญ่แล้วมันบ่ค่อยดีแล้วเจ้า เจ้าเตรียมตัวกินได้เลยเจ้า เอาไปเสิร์ฟได้เลยเจ้า สวัสดีเจ้า